สวัสดีครับช่างเล็กอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ การเปลี่ยนโรตารี่นะครับ โรตารี่เสีย มันเสียยังไงก็คือหลวมนะครับ ดัง ได้เป็นถั่วงอก ได้ขาดนะครับ ถ้าหลวมมากๆ เปลี่ยนได้เลยนะครับ เปลี่ยนดีกว่าแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมแกะพวกฝาพวกอะไรนี้ตีนผีนี้ก่อนนะครับ โอเค ผมถอดช่วงข้างบนออกแล้วนะครับ เอาฟันออกจะได้เห็นชัดๆ ตัวนี้ เราจะถอด นะครับ เป็นตัวล็อกโรตารี่ นะครับ เป็นตัวล็อกโรตารี่ แต่น็อตมันอยู่ด้านล่างนะครับ ต้องพลิกจับ น็อตมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ คลายน็อตออกมา แล้วเราก็ พลิกตัวนี้ออกมาก่อน นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวล็อกโรตารี่ มันจะใส่อยู่ในลักษณะนี้นะครับเดือยมันจะเข้าไปอยู่ในช่องนี้ นะครับ ถอดโรตารี่ออกก่อนนะครับ ไหมโรตารี่มันหลวม หลวมแบบนี้นะครับ มันจะเป็นถั่วงอกง่ายนะครับหรือด้ายขาด เข็มลงไปที่ไส้กระสวยนะครับเพราะว่าตัวนี้หลวมแบบนี้ ครับเข็มบิ่นบ่อย ปลายเข็มหักนะครับ เราก็มาเปลี่ยน นะครับ ครับตัวนี้ตัวใหม่ แล้วก็ หมุนหาช่องนี้นะครับ ช่องนี้ เอาหมุนเข้าไปแล้วก็สวมเข้าไปนะครับ ในแกนเดิมก่อน ดูซิติดน็อตล็อกไหม คลายน็อตล็อกออก ใส่เข้าไปใหม่นะครับ แล้วมันก็จะเข้าไป หมุนตัวนี้นะครับเราจะเข้าไปล็อกนะครับ นี่เราจะล็อกแบบนี้แต่มันอยู่ด้านบนนะครับหมุน เห็นไหม เนี่ยมันจะเข้าไปในช่องนี้นะครับ นี่เลยเห็นไหม เอาเข้าไปก่อน ล็อกน็อตตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วมาดูด้านบนนะครับ เข็มนะครับ เข็มมันจะมีสองแบบนะครับ ผมจะให้ดูเข็มนะครับ นี่ครับ เข็มจักรเย็บจะมีสองแบบนะครับ เข็มเดี่ยว เราสังเกตได้ว่า ด้านขวามือเนี่ย อันนี้นะครับ ตูดมันจะใหญ่กว่าซ้ายมือ เห็นไหม ถ้าเป็นตระกูล จักรซิงเกอร์นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตูดโตแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็จะเป็นตูดเล็ก แล้วทีนี้ว่ามันแตกต่างกันแบบไหนนะครับ ว่าทำไมต้องมีตูดเล็กตูดใหญ่แล้วเราไปใส่ กันได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ดูเสาเข็มกันก่อน อันนี้จะเป็นของซิงเกอร์นะครับ แล้วทีนี้ถ้าเราเอาเข็มตูดเล็กใส่ เห็นไหมเราสังเกตได้ว่าเข็มเนี่ยจะโยก จะหลวมมากเลยนะครับ ถ้าเอาเข็มตูดโตใส่ มันก็จะฟิตพอดี จะไม่โยกมาก นะครับ แล้วถามว่ามันใช้งานร่วมกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ได้นะครับ แต่ ถ้าเราเย็บผ้าหนา เราใช้เข็มตูดเล็ก นะครับ โอกาสน็อตล็อกมันจะคลายครับ เพราะว่าเวลาเราเย็บเนี่ยมันเข็มมันจะโยกให้ตัวมากปุ๊บ เข็มก็จะหลุดออกมา ล็อกไม่อยู่นะครับ น็อตจะล็อกไม่อยู่ นะครับ ตระกูลซิงเกอร์ต้องใช้เข็มตูดโตนะครับ แล้วใส่เข้าไป แล้วมันจะล็อกแน่นนะครับ เข็มจะไม่หลุดง่าย นะครับ แล้วมันจะแน่น โอกาสเย็บผ้าหนาแล้วเข็มมันโยกแล้วก็จะหลุดออกมา น้อยมากนะครับ อันนี้เรื่องเข็มนะครับ ครับอันนี้ตูดเล็ก นี่ตูดโต ครับตระกูล จากตระกูลซิงเกอร์นะครับส่วนใหญ่จะเป็น ตูดโต นะครับ เรื่องเข็ม แค่นี้นะครับ แล้วทีนี้เราตั้งเลย เราหมุนดูก่อนนะครับดูว่าเข็มมันยาวแค่ไหนถึงเหมาะสมนะครับ ผมขอดูนิดนึงนะครับ ความยาวเข็มที่เหมาะสมนะครับเดี๋ยวผมขอดูนิดนึง ความยาวของเข็มที่เหมาะสมนะครับนี่สมมติว่าที่โรตารี่ที่เราใส่ เดี๋ยวนะช่อง โอเค จะใส่ อยู่ในลักษณะนี้นะครับ เราสังเกตรูเข็มนะครับ รูเข็ม สอดลงไปแล้วนะครับ เราต้องมองเห็นทะลุรูเข็ม ด้านล่างแบบนี้นะครับ ต้องมองเห็นนะครับถ้าต่ำลงมาไม่ได้นะครับมองไม่ทะลุถึงข้างบน ถ้าสูงเกิน ก็เข็มลงน้อยเกินนะครับ มันต้องเข็มลงมาแล้ว เราจะมองเห็นรูเข็มทะลุขึ้นไปนะครับมองจากด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ทะลุขึ้นมาด้านบนนี้นะครับ เราจะมองจากด้านล่างนะครับ ให้ทะลุข้างบนอย่างนี้นะครับ เห็น รูเข็มนะครับ มันก็จะอยู่ใน ลักษณะแบบนี้ เราเอาเข็มใส่ หมุนเข็มต่ำสุด เราจะมอง รูเข็มทะลุขึ้นไปได้นะครับ อย่าต่ำลงมานะครับคือยาวเกินถ้าสูงขึ้นไป ก็คือสั้นเกินนะครับ เราต้องมองเห็นนะครับ เข้าใจไหม มันซูมไม่ชัดนะครับ มองไม่เห็น นะครับรูเข็ม เนี่ยถ้าเรามองด้านนี้รูเข็มต้อง มองเห็นทะลุถึงข้างบนนะครับตอนที่เราหมุน เสาเข็มลงสุดนะครับลงสุดแบบนี้ นะครับ แล้วทีนี้ก็ ตั้งเลยนะครับ หมุน เราสังเกตเสานะครับ ลงสุดขึ้น นะครับขาขึ้นนะครับลงขึ้น ขึ้นเสร็จแล้วเรานี่คือหัวโรตารี่นะครับ เราก็ต้องเอาไปเฉี่ยวตรงรอยเว้าๆพอดีนะครับ มองเห็นไหม แค่เฉี่ยวนะครับ แล้วก็ ล็อกน็อตตัวนี้เบามือเพื่อที่เราจะหมุนได้นะครับเอาล็อกแค่พอมันขยับตัวได้นะครับ แล้วเราก็ค่อยหมุนดู แบบนี้นะครับ ถ้ามันไม่พอดีเราก็ จับ หมุน อยู่เหนือรูนะครับอยู่ประมาณรอย เว้าๆนะครับเดี๋ยวผมขอ มองนิดนึง มองด้าน เราจะมองเป็นสองมุมนะครับ มองด้านนี้ก่อน มองด้านนี้ก่อนหัวโรตารี่ อยู่เหนือรูไหมแล้วก็มองด้านหน้าเราว่าโรตารี่เฉี่ยวเข็มพอดีไหมนะครับ หมุนมาเฉี่ยวเข็มพอดีไหมอะไรนะครับ ถ้าไม่พอดีเราก็ขยับ อย่าให้เบียดเข็มนะครับ อย่าให้เบียดเข็ม ถ้าเบียดเข็มแล้ว โรตารี่เราก็หัวโรตารี่เราจะเสียเร็วนะครับ เดี๋ยวผมขอก้มดูนิดนึงนะครับ พอดีแล้วก็ล็อกเลยนะครับ นี่ก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราประกอบพวกฝาพวกอะไรนี้ เสร็จแล้วเราก็มาลองเย็บกันนะครับ พวกแป้นครอบฟันนะครับ รูเล็กเอาไว้เย็บผ้าธรรมดา ผ้าทั่วไป ผ้ายืดนะครับ รูใหญ่เอาไว้เย็บผ้าหนา ผ้ายีน อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเอารูใหญ่ไปเย็บผ้ายืด มันก็จะกระโดดง่ายนะครับ ต้องเป็นรูสังเกตรูนะครับ รูตรงเข็ม เห็นไหม เล็กใหญ่ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูเล็กตั้งนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองเย็บกันนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเย็บกันนะครับ ดูว่าจะกระโดดไหม โอเคนะครับ อันนี้เป็นผ้าธรรมดานะครับ ผ้าทั่วไป ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองผ้ายืดนะครับ เพราะว่าผ้ายืดเนี่ย เย็บยากสุดแล้วครับ ถ้าโรตารี่หัวโรตารี่เราไม่ดี มันจะเย็บผ้ายืดกระโดดนะครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ครับ อันนี้ผ้ายืด ผ้าธรรมดานะครับ โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ ช่างเล็กอุดดินนะครับ สวัสดีครับ